เออ เที่ยวอะไรกว่า เที่ยวกัน
ทำงานชอบการงานได้ ไป
ใช่ แล้วงานนะว่ามันว่ามันเมืองนอกไง และออกไปข้างนอกไปไปไกลก็ลำบาก แต่ถ้างาน งาน ก็ ต้อง แม่งอยู่กัน แล้วไม่ได้เห็นหน้าแล้ว โรงแรมมันไม่ติดงานนะงานแม่ง เออ
เที่ยวได้
อยาก พอมันทำงานปุ๊บ มันอยากไปใช่ป่ะ พอมันไปมันทำงานแทนเราเราก็สบายเราก็ไม่ต้องไปแล้ว เออพอไปคิดไอ้เหี้ยมึงไปนะเขาจะเที่ยว มึงอยากไปแล้วมึงอยากไปมึงมาทำโอ้ ไปจนเบื่อแล้ว
น้ำไม่ไป ไปเที่ยวอะไร อะไรมาไป
คอนเซ็ปต์ก็ผิดแล้ว
ท่านผู้โดยสารคะการบินไทยได้นำท่านมาถึงท่าอากาศยานอุบลราชธานีแล้วค่ะเพื่อความปลอดภัยกรุณานั่งรัดเข็มขัดอยู่กับที่จนกว่าเครื่องบินจอดเรียบร้อยและสัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดดับ เมื่อเปิดที่เก็บของเหนือศีรษะโปรดระมัดระวังสิ่งของที่อาจตกลงมาถูกตัวท่านหรือผู้อื่นได้ กรุณาตรวจสอบเอกสารการเดินทางและสิ่งของของท่านก่อนลงจากเครื่อง การบินไทยสายการบิน Smashing Star Alliance ร่วมกับสายการบิน Turkish Airlines กัปตันธพัฒน์ ฐานนท์และลูกเรือทุกคนขอขอบพระคุณที่ท่านเลือกใช้บริการของเรา และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้มีโอกาสต้อนรับท่านอีก ท่านสามารถติดตามข้อมูลการเดินทางของการบินไทยได้ที่เว็บไซต์ ไทยแอร์เวย์ส ดอท คอม สวัสดีค่ะ